สวัสดีครับคุณคุณครับเที่ยวเล่าทริปนี้เป็นคลิปพิเศษนะฮะผมจู่ๆก็นึกสนุกขึ้นมากับเพื่อนอีกสองคนนะครับทั้งมุ้ยแล้วก็โอนะฮะเรานึกสนุกขึ้นมาว่าจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยไฟกลับของผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณบ่ายสามนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราใช้เวลาให้เป็นประโยชน์มากกว่านี้จะได้ไหมสำหรับการท่องเที่ยวอีกสักหนึ่งที่หลังจากที่ไปกราบเซียนแปะแล้วมุ้ยเขาเลยแนะนำว่ามาเกาะเกร็ดไหมล่ะเพราะที่เกาะเกร็ดเนี่ยยังมีอะไรน่าสนใจอีกเยอะเลยลองมาลุ้นไปด้วยกันนะว่าวันนี้ผมทำเวลาได้ไหมแล้วจะมีที่น่าสนใจที่เกาะเกร็ดอะไรบ้างไปจ้า
สำหรับการเดินทางไปยังเกาะเกร็ดนะครับไม่ยากเลยนะฮะเพียงคุณมาขึ้นเรือที่ท่าน้ำที่วัดสนามเหนือแห่งนี้นะครับการที่จะขึ้นเรือที่นี่เนี่ยโอ้โหจะบอกว่าใช้เงินไม่แพงเลยจริงๆลองเดาสิฮะว่าเท่าไหร่สองบาทจ้ะที่เห็นนี่แหละสองบาทเท่านั้นเราก็จะข้ามไปยังเกาะเกร็ดได้แล้วล่ะครับ ขึ้นเรือมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้มาถึงเกร็ดความรู้จากเกาะเกร็ดกันบ้างดีกว่านะฮะเกาะเกร็ดนั้นเป็นเกาะแม่น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างแล้วก็มีฐานะเป็นตำบลหนึ่งในท้องที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับเนื้อที่ของที่นี่เนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่จุดสอง ตารางกิโลเมตรหรือว่า สองพันหกร้อยยี่สิบห้า ไร่นะครับก็จะเป็นที่อยู่ของชาวไทยเชื้อสายมอญที่มีอาชีพปั้นเครื่องปั้นดินเผาเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีหลายๆผลิตภัณฑ์นะฮะที่เอาใจนักท่องเที่ยวก็ทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่ได้รับความนิยมที่เห็นอยู่นี้ก็คือพระมหารามันเจดีย์ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าท่านได้เสด็จมาด้วยนะครับแล้วก็ยังมีสถานที่ต่างๆภายในเกาะเกร็ดที่เป็นที่น่าสนใจนะครับ
ได้เลยอันนี้อันนี้ก็ลูกโป่งอันนี้กระเทียมกระเทียมนี่ตามน้ำพริกไม่น่าจะตามใจพี่ก็ได้นะจ๊ะ อันนี้ไฟเย็นต้องเล่นตอนเย็นเพราะไฟเช้าหมดเหลือแต่ไฟกลางวัน ข้าวหมากนี่หวานคอนะสุดหล่อแต่ไม่หวานคนข้างหน้านะจ๊ะ
สู้ไฟรักเขาไม่ได้ใช่ไหมฮะสู้ไฟรักเขาก็ไม่ได้ใช่ไหม
ฮะ แต่คนนี้เขารักเดียวใจเดียวจะบอกให้ถ้ารักคนอื่นจะพาคนอื่นมาแล้ว
โอ้โห
รักเล็กอ๋อเดี๋ยวลุงรอนะ
<laughs> และนั่นก็คือเสน่ห์ของคนที่นี่นั่นเองนะครับผมจะบอกว่าชาวเกาะเกร็ดน่ารักอารมณ์ดีมากนะฮะแต่ผมจะบอกให้ฮะคุณลุงครับเมื่อสักครู่ไม่ใช่แฟนผมเพื่อนผมเองนะครับที่นี่นะครับก็จะมีของกินต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเรียกได้ว่ามาที่นี่เนี่ยคุณผมแนะนำเลยงดทานอะไรมาก่อนเพราะของกินทุกอย่างละลานตาน่าชมน่าชิมทั้งนั้นเลยทีเดียว
จากเท่าที่เดินมาเบื้องต้นนะครับตั้งแต่ตรงท่าเรือนะฮะแล้วก็เดินเข้ามาเรื่อยๆคุณก็จะพบกับนะฮะวัดซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่นี่นะครับแล้วก็จะมีเจดีย์รามันโบราณสองข้างทางนะครับตลอดเส้นทางในการเดินชมนะฮะหมู่บ้านมอญที่นี่นะครับที่เกาะเกร็ดนะฮะก็จะมีทั้งอาหารเอ่ยนะครับของทานเล่นแล้วก็เครื่องดื่มนะฮะตอนนี้เรามาแวะพักนะฮะเติมความสดชื่นกันนิดนึงกับเครื่องดื่มนะฮะที่ร้านกาแฟภายในเกาะเกร็ดแห่งนี้จะเห็นได้ว่านะครับที่หมู่บ้านรามันแห่งนี้ที่บนเกาะเกร็ดนะครับจะยังคงเสน่ห์และก็ความเป็นรูปแบบของการใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมอยู่นะครับจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากสักเท่าไหร่ดังนั้นแล้วถ้าเกิดใครมาที่นี่เนี่ยจะเห็นได้ทั้งขนมโบราณนะฮะอาหารที่อาจจะไม่ได้เจอนานแล้วรวมไปถึงของใช้ต่างๆถ้ามีเวลาแนะนำว่าให้มาเลยนะครับอย่าลืมนะฮะลองลุ้นนะครับว่าวันนี้เนี่ยในทริปนี้คลิปนี้นะฮะจะใช้เวลาคุ้มจริงๆไหมไม่ตกเครื่องหรือเปล่านะ สภาพอากาศวันนี้นะครับร้อนไม่ร้อนแค่ไหนอย่างไรให้ดูจากคอคุณมุ้ยนะฮะ เธอมีพัดลมส่วนตัว
พัดลมพกพา
ภายในเกาะเกร็ดนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามร้านเครื่องปั้นดินเผาเล็กๆน่ารักน่ารักราคาที่น่ารักด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิพิธภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาและก็เครื่องปั้นรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆที่ให้ทำที่นี่มีอีกเยอะแยะเลยทีเดียวและที่น่าสนใจนั่นก็คือวิวที่สวยงามของที่นี่มีหลายจุดเลยแหละครับนอกเหนือจากนั้นนะครับอย่างที่บอกว่าอาหารการกินที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าประทับใจสำหรับทุกๆคนที่มาแน่นอนครับ มาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ก็คือวัดไผ่ล้อมนะครับเป็นวัดที่สร้างในสมัยอยุธยาตอนปลายมีโบสถ์ที่งดงามมากๆนะครับโดยลายหน้าบันจำหลักไม้เนี่ยเป็นลายดอกไม้แล้วก็จะมีคันทวยและบัวหัวเสาที่งดงามเช่นเดียวกันคนมอญเนี่ยเขาเรียกวัดนี้ว่าเพียโต้นะฮะ และด้วยความที่ที่นี่นะครับเป็นเกาะเล็กๆที่เราสามารถเดินได้รอบเกาะกิจกรรมหนึ่งที่สาวๆหลายๆคนประทับใจหรือแม้แต่หนุ่มๆเองนะฮะหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยชอบก็คือการช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้งและก็ช้อปปิ้งนะฮะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรนะที่เราเดินผ่านไปเนี่ยมันก็น่าสนใจไปซะหมดเลยผมว่าคุณก็อดใจยากแหละนะฮะการเดินทางท่องเที่ยวที่นี่นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างที่บอกว่าเขาตั้งติดๆกันเนี่ยเดินไปตามทางได้เรื่อยๆแดดไม่ร้อนมากเท่าไหร่ครับแล้วก็มีลมแม่น้ำเนี่ยพัดโชยมาเป็นระยะระยะถ้าเหนื่อยก็แวะพักซื้อขนมอย่างร้านเนี่ยเขาจะมีขนมให้ผมได้ลองชิมฟรีๆนะเพราะว่าเขาบอกว่ารสชาติเขาอร่อยแต่พอลองชิมเข้าไปเฮ้ยไม่ใช่อร่อยธรรมดาพี่อร่อยมากนะครับแต่ละร้านใจดีก็เดินกันไปได้ง่ายๆสบายๆเรื่อยๆนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วยังมีไฮไลท์ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นที่โดดเด่นสะดุดตานั่นก็คือเจดีย์เอียงแห่งนี้เลยครับ เจดีย์นี้นะครับก็เป็นพระเจดีย์ทรงมอญแบบพระเจดีย์มุเตาในเมืองหงสาวดีเลยแหละครับ เป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนฐานแปดเหลี่ยมย่อมุม บนยอดพระเจดีย์ก็มีฉัตรทรงเครื่องห้าชั้นอย่างมอญเลยทีเดียว พระเจดีย์นี้นะครับเป็นเจดีย์เก่าสร้างโดยชาวมอญที่อพยพมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารปลายกรุงศรีอยุธยาราวสามร้อยปี ภายในบรรจุพระธาตุที่เป็นที่เคารพสักการะของชาวไทยเชื้อสายมอญแต่เดิมเนี่ยนะฮะเจดีย์นี้ตั้งตรงนะต่อมาเนี่ยน้ำเซาะตลิ่งพังจึงทำให้เจดีย์ทรุดตัวก่อนทำเขื่อน ปัจจุบันได้เสริมความแข็งแรงและก็ยึดฐานไว้อย่างแน่นหนา กรมศิลปากรอนุญาตให้ซ่อมตัวพระเจดีย์เชิงอนุรักษ์ให้คงสภาพเอียงไว้ เพราะเจดีย์องค์นี้เป็นสัญลักษณ์ของเกาะเกร็ด แล้วก็รู้จักกันไปทั่วโลกเลยทีเดียวครับ
ผลสรุปนะครับว่าหลังจากที่เดินเที่ยวเกาะเกร็ดแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆนะซึ่งผมจะต้องไปเช็คอินที่สนามบินเนี่ยเวลาไม่ควรจะเกินบ่ายสองครึ่งนะครับใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่ามากเราเดินเที่ยวในเกาะเกร็ดได้สัมผัสวัฒนธรรมของเกาะเกร็ดอย่างครบถ้วนแล้วก็เห็นวัฒนธรรมการกินนะครับที่ยังคงเป็นเสน่ห์และตกทอดมาถึงทุกวันนี้ผมแนะนำเลยว่าถ้าเกิดคุณมีเวลานะครับสำหรับใครที่จะบิน flight บ่ายเนี่ยตื่นเช้านิดนึงหรือสายก็ยังทันนะฮะก็มาเที่ยวเกาะเกร็ดทันแน่นอนวันนี้ทริปนี้เที่ยวเล่าไปแล้วนะทริปหน้าจะไปไหนติดตามให้ได้วันนี้ไปแล้วครับ